เออเพราะฉะนั้นไม่ต้องไม่ต้องหาเรื่องเอ่อเอ่อสัจวาจาใดๆกับนักการเมืองครับผมไม่เคยเชื่อโอเคอาจจะมีชวนคนเดียวที่ผมพอจะเชื่อ
ครับ
เพราะตอนชวนเนี่ยที่ผมเชื่อเพราะตอนนั้นอ่ะผมและนักข่าวหลายคนเนี่ยเราเชียร์ชวนที่ไปบอกว่าตอนที่จิ๋วจำจำกรณีจิ๋วได้ตอนนั้นน้าอยู่ช่องเก้าผมอยู่ไอทีวีอยู่อะเรื่องจิ๋วเนี่ย
ที่ปทุมป่ะ
ชวนเนี่ยพรรคพรรคประชาธิปัตย์แพ้จิ๋วไม่กี่คะแนนเอง
อ๋อเลือกตั้งปทุมเลือกตั้งปทุมอ่า
เราก็ จำได้ไหมตอนนั้นอะตอนนั้นเลยตอนสมัยตอนสมัยจิ๋ว
ได้ได้ได้ แพ้ไปสองคะแนน
นิดเดียวเออเราก็บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเอาแบบจับมือกับอีกพรรคนึงเลยอะไรประมาณนี้ชวนบอกไม่ไม่เพราะว่าเขาบอกเลยว่าพรรคที่หนึ่งต้องตั้งรัฐบาล
อันนี้คือหลักการของชวน
แล้วเขาทำจริงๆ
อืม
เขาทำจริงๆเออผมก็เลยแบบเคารพไงว่าเออก็ก็ทำเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาสามารถจะตบาดสัตว์ได้เลยนะคือแบบวิ่งไปจับคนอื่นก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ ได้เป็นรัฐบาลเลยอืม
แต่ว่าตอนนั้นชวนบอก เออชวนบอกไม่ก็คือแพ้สองเสียงผมจำได้ประมาณสองเสียงเลยนะเขาบอกไม่ก็ให้ที่หนึ่งตั้งไปเพราะฉะนั้น
อ่าครับ
เออผมมองนักการเมืองไทยที่แบบมีมีสัจวาจาจริงๆอ่ะมีน้อยมากมีไม่กี่ไม่มีไม่กี่คนหรอกครับ
ครับครับเพราะฉะนั้นคุณชวนจะทำงานยังไงต่อฮะจากนี้ไป
คุณชวนก็ยังอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์อันนี้คืออย่างนี้ฮะผมเจอคุณชวนในงานแต่ว่าเวลาเจอในงานมันไม่ใช่งานการเมืองนึกออกไหมครับผมเจอในงานมีอยู่งานไปคอนเสิร์ตของเอ่อคุณนัทยนตรารักษ์อ่ะพี่นัทนะครับ
อ่าอ่าครับ
ก็คุณชวนก็ไปในฐานะประธานแต่ว่ามันเป็นงานมันเป็นงานบันเทิงผมจะไปแลดไปถามเขาเรื่องเออมันก็จะดูแบบไร้มารยาทใช่ไหมว่าอีนี่แบบแก่ขนาดนี้มึงยังไม่มีมารยาทนี่ก็มางานบันเทิงเอออย่างเงี้ยคือเหมือนกับเวลาเราเจอคนเหล่านี้ในงานศพอ่ะผมก็จะไม่ไปแถเขาว่าตกลงจะร่วมพรรคไม่ร่วมพรรคเพราะว่านี่ก็มางานศพ
มันไม่ใช่งานการเมือง ครับ
คือมันต้องมีมารยาทด้วยใช่ไหมทีนี้อันนี้เวคือแต่พอผมฟังคุณชวนพูดกับชวนหลีกภัยพูดกับสุทธิชัยหยุ่นเนี่ยคือเขาก็บอกเขาก็อยู่คงอยู่พรรคนี้แหละครับ
อืม ครับ
แต่อย่าลืมว่าตอนนี้ชวนเนี่ยแปดสิบจะเก้าสิบแล้วนะครับ
อืม
อืมเขาก็แต่ว่าเขายังสุขภาพดีนะสุขภาพดีแต่ว่าเขาก็คงเออคงไม่ไปไหนแล้วครับคือผมว่าอย่างชวนอย่างอภิสิทธิ์เนี่ยคงไม่ไปอยู่พรรคใหม่แล้วก็คงไม่ไปตั้งพรรคใหม่ครับ
ใช่ใช่ยังเดินขึ้นชั้นสองได้ อืม
แต่ถามว่าจะทำไงประชาธิปัตย์ก็อยู่ไปแบบนี้แหละครับ <laughs> ก็อยู่ไปแบบแบบชวนหลีกภัยครับผมประชาธิปัตย์ถามว่าโอกาสจะฟื้นไหมผมว่ายากในในผมพูดจริงอีกสิบปีจากนี้ผมว่าประชาธิปัตย์โอกาสฟื้นน้อยมากยกเว้นจะมีปาฏิหาริย์ที่จะแบบจะขึ้นมาเล่นการเมืองแบบดุเดือดอย่างตรวจสอบเต็มที่
ครับ อืม อืม
เป็นชิ้นเป็นอันซึ่งผมไม่เห็นคนในประชาธิปัตย์จะทำแบบนั้นครับ
อืม
ไม่เห็นแม้กระทั่งชัยชนะเดชเดโชตอนที่จำได้ไหมครับเมื่อประมาณหลายเดือนมาแล้วชัยชนะบอกว่าจะไปตรวจสอบทักษิณที่ชั้นสิบสี่ผมบอกว่า
อ๋อ
ก็มึงจะไปตรวจสอบก็ไปตรวจสอบมึงจะประกาศทำไมมึงก็ไปเลยสิมึงจะประกาศทำไมวะเออแล้วผมปรากฏประกาศไปซะขนาดนั้นขึ้นไปก็ไม่ได้ไปถึงก็ไม่ได้คือสรุปคุณไม่ได้หาอะไรเลยทุกคนก็บอกว่า
อืม
นี่เป็นการเคาะกะลาเพื่อจะบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟังกูบ้างกูขอตำแหน่งขอตำแหน่งอันนี้อันนี้เป็นการวิจารณ์เฉพาะนักข่าวนะครับอ่าผมถามน้าจริงๆนะถ้าน้าจะไปตรวจสอบคนเนี่ยมึงจะบอกเขาไหมว่าเดี๋ยวกูจะไปจับชู้มึงอะอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ ไม่
จะไปจะบอกนะฮะเออมาประกาศทำไมวะเออนี่มึงเป็นนักการเมืองฝ่ายค้านแล้วมึงบอกจะไปตรวจสอบเขาอ่าแล้วผมถามว่าไปประกาศทำไมถ้าไปประกาศเสร็จยิ่งทำอะไรไม่ได้ใหญ่เลย
ใช่
ใช่ไหมอันนี้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมก็ต้องไปคิดเอาเองนะครับว่าคือผมไม่ได้บอกว่านักการเมืองเนี่ยมีตำแหน่งแล้วมันเป็นเรื่องผิดนะครับ
ครับ
แต่ผมบอกว่าคุณควรจะต้อง behave ว่าคุณควรจะทำอะไรอย่างแค่ไหน
อืม
ครับครับ
แล้วก็ทำให้มันจริง ๆ จัง ๆ หน่อย
คือเข้าใจคือทุกคนเนี่ยอยากเป็นรัฐบาลผมพูดจริงนะครับคือการเป็นสสฝ่ายค้านเนี่ยมันมันมันแย่แล้วยิ่งถ้าเป็นเป็นฝ่ายค้านโดยที่แบบกระจิ๊บกระจ้อยยิ่งไม่ได้อะไรเลยไงฮะคือ
อืม ครับ
คือสสทุกคนเนี่ยได้เงินเดือนเท่ากันนะประมาณเอาง่ายๆผมตีตัวเลขเป็นเงินหลักแสนทุกคนนะครับหลักแสนทุกคนอ่ะเงินเดือนบวกสวัสดิการนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับเอ่ออันนี้ยังไม่คิดกินนอกกินในอีกนะครับสำหรับบางคนใช่ไหมครับแต่ว่าการเป็นรัฐบาลเนี่ยมันมีงบประมาณไง
ครับ อืม
มันมีงบประมาณครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
เนี่ย
อ่า เพราะฉะนั้นก็ต้อง ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไป แต่ว่า เอ่อรัฐบาล
คือคือถ้าถามว่าในเชิงการเมืองไทยอ่ะผมว่าอุดมการณ์ทางการเมืองพรรคการเมืองไทยอ่ะมันมันหาไม่ค่อยง่ายอ่ะครับมันพอมีแต่มันหาไม่ค่อยได้ครับในเชิงวิชาการเนี่ยเราไม่เห็นพรรคการเมืองไทยมีอุดมการณ์ทางการเมืองที่ชัดเจนครับส่วนใหญ่มันเป็นนโยบายหาเสียงเป็นพรอพากันด้ามากกว่าครับ
อืม ครับ อืม
ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นมันต่างกัน
ครับ
ถ้า ถ้าประชาชนคนที่จะต้องเลือก
ครับ
พรรคการเมือง เวลาที่เขา พ นักการเมืองชอบอ้างว่าทำเพื่อประชาชน เพื่อประชาชน เพื่อประชาชนเนี่ย มันมีจุดที่เราควรจะต้องขบคิดอะไรบ้างหรือเปล่าว่า
ครับ
ประชาชนที่ว่าเนี่ยมันคือประชาชนของใคร
คืออย่างนี้ผมพูดโดยตรงนะคือผมก็ไม่ได้แบบอยากว่าคนไทยนะครับคนไทยก็จะพูดอยู่คำบอกว่าเอาเหอะเรื่องนักการเมืองไหนก็เหมือนกันหมดแหละเพราะฉะนั้นมันทำอะไรให้กูได้กูก็เอาใช่ไหมทีเนี้ยเขาลืมคิดไปว่าอะไรที่กูได้เนี่ยมันหมายถึงว่ามันไม่ใช่ของนักการเมือง
อา มีที่มา
ไอ้ไอ้สมบัติไอ้ของที่คุณได้มันคือเงินของประเทศเพราะฉะนั้นพวกนี้มันก็ไปล้วงประเทศมาให้คุณ
ครับ
แล้วสุดท้ายคุณก็ต้องไปใช้หนี้ประเทศอยู่ดีใช่ไหมคือบางคนบอกว่าคือบางคนเนี่ยไม่ได้เสียภาษีเงินได้ส่วนบุคคลนี่นึกออกไหมแต่คุณอย่าลืมว่าทุกครั้งที่คุณกินเครื่องดื่มขวดนึงอ่ะคุณก็ต้องจ่ายภาษีแวตนึกออก
อา อา
ไหมคือคุณคุณคุณพีระพัฒน์จะมีเงินสามสิบแปดล้านหรือแปดสิบห้าล้านอะไรก็แล้วแต่ก็กินน้ำดื่มหนึ่งขวดกับคนที่มันจนจนอยู่ริมถนนเนี่ยจ่ายแวตเท่ากันนะครับ
ครับ ครับ เท่ากันอืม
แต่ภาษีเอ่อแต่ภาษีเงินได้อะจ่ายไม่เท่ากันคนที่เงินได้ไม่ถึงก็ไม่ต้องเสียแต่เพราะฉะนั้นคนจนอย่านึกว่าตัวเองไม่เสียภาษีนะครับ
ใช่ ครับ
คุณเสียภาษีเท่ากับสมมุตินะฮะเอ่อในแบงก์ใหญ่ๆแม่งกินน้ำขวดนึงอ่ะมันก็เสียภาษีแวตเท่ากับคุณแหละ
เท่ากันอืม
นะครับเพราะฉะนั้นเออก็ต้องรู้รู้ว่ามันไม่มีของฟรีบนโลกใบนี้หรอก
ครับ
นะครับมันไม่มีเลยเออเพราะฉะนั้นก็ก็ต้องรู้อย่าไปนึกว่าแบบโอ้ยเพื่อประชาชนประชาชนคือก็ต้องดูเลยว่าประชาชนได้อะไรผมถามตัวคุณทุกวันนี้คุณคุณมีนักการเมืองมาคุณได้อะไรครับ
อืม อืม
แล้วแล้วอะไรคุณเสียอะไรใช่ไหมครับคือคุณได้อะไรแล้วคุณเสียอะไร
ครับ
คือสิ่งเหล่านี้บางคนบอกว่าโอ้ยได้ถนนได้อะไรอ่ะศาลาริมทางผมถามว่าเงินนักการเมืองเหรอมึงไปคิดดีๆผมเคยถามว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ <chuckles>
เนี่ยมันเงินนักการเมืองเหรอเงินใครเขาบอกว่าก็นี่ไงเขาเขียนป้ายติดไว้เขาเป็นคนทำผมบอกว่าไปถามมันได้มันเอาเงินพ่อมาทำเหรอ
<chuckles>
เออคือบางคนเนี่ยคือชาวบ้านเป็นคนเป็นคนดีนะเป็นคนบริสุทธิ์มากไงก็บอกนี่เขาเขียนป้ายว่าเขาเป็นคนทำผมก็ไปถามมันที่ว่าเงินมันจริงหรือเปล่า
เออ เงินใคร
เออมันเป็นเงินภาษีหมดแม้กระทั่งไอ้ถังขยะริมถนนเนี่ยที่มาเขียนว่าโดยนู่นนี่นั่น
อืม
จริงๆคือเงินภาษีคุณมาเขียนไม่ได้ด้วยซ้ำไป
อืม
แต่คนเหล่านี้มันก็น่าทนที่มันจะมาเขียนไงครับแล้วคนก็เลยแบบรู้สึกแบบหลงไง
ครับ หลงอืม
เหมือนกับแบบไปวัดแล้วก็เห็นแบบส้วมนี้สร้างโดยคุณพีรพัฒน์วัฒนาภิรมย์อันนั้นน่ะคุณพีรพัฒน์ว่าสร้างเองนึกออกไหมแต่ถ้าอีนักการเมืองสร้างอ่ะมันเอาเงินภาษีมาสร้างหมดละคุณครับ
ครับ อา ไม่ออกเงินเองนะ อะ เอาละครับ วันนี้รบกวนแค่นี้ก่อน เดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ ขอบพระคุณนะครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี